ตอนที่หนึ่งร้อยหกว่าไงนะ นายอยากจะสร้าง circle ของตัวเองงั้นเหรอ ใช่ เพราะฉันคิดว่าเราไม่จำเป็นต้องไปเข้าร่วมกับ circle ที่มีอยู่แล้วและถูกบังคับจากพวกรุ่นพี่ แต่ว่าเราเพิ่งอยู่ปีหนึ่ง ถ้า circle อื่นพยายามก่อกวนพวกเราล่ะ ใช่แล้วการต่อสู้กับนักเรียนคนอื่นก็ดูน่ากลัวเหมือนกัน ก็สงสัยอยู่ว่าทำไมนายถึงเรียกฉันมาที่ไหนได้ นายต้องการเงินจากฉันใช่ไหม เราแค่ต้องแข็งแกร่งให้เท่ากับ circle อื่นๆ พวกเขาจะได้ไม่สามารถมาทำอะไรพวกเราได้ นี่นายเหมือนฉันเหรอ ถึงอย่างนั้นเราก็จำเป็นต้องทำอะไรอีกมากมาย อืม นี่จะดีกว่าการเข้าร่วม circle ที่มีอยู่แล้ว ฉันจะยังไงก็ได้ ถ้าถ้าแจฮยอนคิดว่ามันดี ผมก็ยินดีทำ มันจะได้เงินตอบแทนมากกว่าใช่ไหม เพราะพวกเราจะอดตายกันหมดถ้าไม่ได้รับคะแนนนะ คะแนนที่มอบให้กับนักเรียน top class ในแต่ละชั้น และสิ่งที่ฉันได้จากการถูกกิลโลตัสทาบทาม ตอนนี้ฉันมีติดตัวประมาณแสนคะแนน ไอ้โรคจิตนี่ นายรวยขนาดนี้แต่ไม่เคยเลี้ยงพวกเราเลยเนี่ยนะ งั้นคืนนี้เราไปกินข้าวข้างนอกกัน ทำไมเธอถึงมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยล่ะ ชออาฮยอน ชิเพราะฉันอยากเข้ากับทุกคนได้ไง ถามว่าทำไมฉันถึงเกี่ยวข้องงั้นเหรอ เพราะปีหน้าฉันเองก็จะเข้า academy เหมือนกัน และเพราะ skill ที่นายให้กับฉันทำให้ฉันไม่สามารถไปอยู่ circle อื่นได้ใช่ไหมล่ะ ใช้งานผู้ใต้บังคับบัญชา ฉันคิดว่าการหลอกพวกนายที่นี่มันเป็นเรื่องง่าย เพราะพวกนายมันโง่ นั่นคือสิ่งที่คุณคิดกับพวกเรางั้นเหรอ หัวชมพูชั่วร้าย อ่า ฉันคิดว่ามันหยาบคายที่จะใช้คำแบบนั้นนะ ถึงยังไงสถานการณ์ของเราก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น เพราะพวกนายทุกคนล้วนมีความสามารถ และถ้าทุกคนสามารถรักษาความสามารถของตัวเองไว้ได้ พวกนายก็จะสามารถทะลวงกำแพงที่เผชิญอยู่ได้อย่างง่ายดาย ฉันขอสาบานว่าจะภักดีต่อนาย ครั้งหน้าฉันจะต้องเป็นคนที่ช่วยแจฮยอนให้ได้ ไม่ว่ายังไงก็ตาม อืม ฉันจะทำให้ดีที่สุด นี่เธอเองก็รู้สึกไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องนี้ใช่ไหม ก็ใช่นะสิ เมื่อไหร่ที่ฉันเห็นมินแจฮยอนยิ้มแบบนั้น ฉันมักจะโชคร้ายเสมอ โทษทีนะ พวกเธอสองคนพูดอะไรหรือเปล่า แน่นอนว่าเราต้องพยายามอย่างหนักเพื่อที่จะแข็งแกร่งขึ้น และฉันก็ไม่ได้บังคับให้ใครมาเข้าร่วมทั้งนั้น ทั้งหมดขึ้นอยู่กับพวกนาย ว่าอยากเข้าร่วม circle ของฉันไหม สนามฝึกประจำมิเลสอะคาเดมี่ สถานที่ออกกำลังกายในอะคาเดมี่มีอุปกรณ์ออกกำลังกายหลากหลายประเภท รวมถึง artifact ชั้นยอด เฉพาะนักเรียน top class และเพื่อนของพวกเขาเท่านั้นที่ได้รับอนุญาตให้เข้าใช้ โดยพื้นฐานแล้วเป็นหัวหน้า top circle นาย มันลูกปีศาจชัดๆ ขออาหารให้ฉันหน่อย เอานี่ potion ฟื้นฟู รู้สึกเหมือนกล้ามเนื้อถูกฉีกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเลย ฉันคิดว่าเราควรจะพักสักวัน นั่นคือวิธีที่จะทำให้นายแข็งแกร่งขึ้นได้อย่างรวดเร็ว ดื่มมันให้หมดทุกหยด ดีเจซัง แกไอคนทรยศกะขอโทษ แต่ผมไม่ใช่คนที่จะต่อสู้นี่นะ ข้อหาที่ทำให้แจซังกลัวทุกคนทำเพิ่มอีกสองเซต ว่าไงนะ ไม่ เอ๊ะ อาจดูเหมือนเป็นยิมธรรมดา แต่ที่แห่งนี้มีความพิเศษอยู่เล็กน้อย เพื่อช่วยให้นักเรียนแข็งแกร่งขึ้น มันสามารถเพิ่มแรงโน้มถ่วงขึ้นได้ และตอนนี้แรงโน้มถ่วงที่นี่ถูกเพิ่มขึ้นหลายเท่า เรื่องแบบนั้นสามารถเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ เพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นอีก มีเพียงสิ่งเดียวที่ฉันต้องทำ คือการช่วยให้เพื่อนๆของฉันแข็งแกร่งขึ้นให้มากที่สุดในเวลาอันสั้น เพื่อที่พวกเขาจะไม่ได้กลายเป็นภาระสำหรับฉัน และสามารถหลบหนีได้เมื่อมันมาถึง นี่แหละคือสิ่งที่สำคัญที่สุด